ตบมือหน่อยค่ะ เดี๋ยวดูพี่ซุปนะคะพี่ซุปคือปกป้องเค้กจากมือค่ะ
โอ้โหเค้กเต็มตัวเลย
ทุกคนแกล้งพี่ซุปอย่างมากเลยนะคะ
สังเกตว่าพี่อนูนี่ขีดเข้าพี่ซุปโดยตรงเลยเนี่ยไม่ยั้งเลยนะครับ
เราได้ถ่ายภาพเป็นหลักฐานแล้ว อันนี้ท่านเลขาพรรค
ท่านเลขามาเองเลย
แล้วพรรคเป็นประจำ
คนนี้ห้ามรับธรรมดานะ
พี่ซุปพี่อนูหนูขอก่อนคนนี้หนูขออนุญาตหมั่นไส้เป็นการส่วนตัว มาก็มา
เจ๊ เดี๋ยว
ลงก็ลงทะเบียนสายด้วยคนนี้
ผล ATK ไม่ต้อง3 วันแต่แกรับเชื้อมาเมื่อวาน วันนี้ยังไม่โชว์นะ
ยังไม่โชว์ต้องระวังต้องระวังเดี๋ยวนะคะพี่ๆทุกคนถ้าเห็นเรื่องก็รบกวนยกมือด้วย ไม่ได้ให้บิดพี่ไม่ได้ให้บิดให้อวยพรไปด้วยเต้นไปด้วย
ก็ให้
สะโพกด้วยสะโพกด้วย
เจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้
สะโพกสะโพกสะโพก
เข้มแข็งมากกว่านี้นะครับแล้วก็ให้
มองหน้าพี่ซุป
สุขภาพแข็งแรงนะครับให้น้องๆให้น้องนะครับ
เป็นน้องเป็นมิ่งขวัญ เดี๋ยว
ประมาณสายใช่ไหม
สาธุครับสาธุ
มาสายมาสาย
มีกลับมาถึงหาดใหญ่ตี 4ด้วย
เรียกร้องความสนใจได้ไหมคะ
ไม่ได้ถามก็ไม่ได้ถามนี่ครับ
มันก็เบลอๆอย่างนี้ครับ ก็ขอบคุณพี่ชุบที่จัด งานดีๆแบบนี้นะครับขอให้จัดแบบนี้ตลอดนะครับน้องๆจะได้มีของขวัญเยอะๆนะครับ โอเคครับ
โอเคค่ะ
ถ่ายรูป
โอเคครับ นี่ในแล้วก็ได้หมวกแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อกี้
กราบสวัสดี คุณยายนะครับ คุณตุ๊กนะครับ และก็ทีมงานทางออสเตรเลียทั้งหมดนะครับ ก็ เป็นความยินดีอย่างมากที่นะครับที่ทางเราได้เป็นตัวแทนของทาง TJM นะครับ ก็ ในช่วงนี้มันอาจจะไม่เติบโตเพราะด้วยโรค นะครับ แต่ก็ ปีต่อๆไปเมื่อโรคเหล่านี้มันจางหายไปเราก็จะทำให้ดีที่สุดจะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ก็ จะพยายามรักษาคุณภาพ และก็พัฒนาฝีมือทั้งคนขายและก็พัฒนาบุคลากรการขายการติดตั้งทั้งหมดให้ได้มาตรฐานให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ให้สมกับว่าเราได้รับเกียรติเป็นเจ้าแรกในเมืองไทย เป็นคนแรกเป็นเจ้าแรกใน
ในเอเชีย
เอเชีย นะครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อ สิ่งที่ว่าทาง TJM ให้เกียรตินะครับ ที่ให้เราได้ เริ่ม ได้รับเกียรติที่ ในผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ก็ หลายๆอย่างนะครับที่ว่า ทาง TJM ตอบโจทย์ให้กับเราได้นะครับ ที่ที่อื่นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คืออย่างน้อยนะครับก็ธุรกิจนี้ จะเป็นของคนไทยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ IC นะครับ และก็ปาเจโร่นะครับ และก็ทุกๆคนนะครับที่เราจัดทริปทุกๆครั้งนะครับ พวกท่านก็ยินดีที่จะร่วมกับเราทุกครั้งนะครับ ก็ขอขอบคุณจากใจครับ
นี่คือครอบครัวเดียวกันนะครับทุกท่านที่มาที่นี่นี่คุ้นหน้าคุ้นตาก็เขาก็ขอแสดงความยินดีเหมือนกันนะครับที่ ทาง TJM SV Autotire ครบรอบ 2 ปี แล้วก็พูดถึงว่าก็เราเป็นครอบครัวเดียวกันเป็น partnership นะครับก็คือเป็นไม่ใช่แค่ ซื้อขายกันเป็น dealer ธรรมดาเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
เม่นผมเป็นปุ๊บแกทิ้งเลย แน่นอนแล้ว
ไม่ต้องบอกพี่ชูว่าเราออกสื่อพอพี่ชุบเจอนะแม่นปุ๊บทิ้งเลย
ผู้กล้าเขียนตั้ง5 ใบ
ใช่ไหมพี่ชุบแสดงความในใจ
เขาเรียกว่าซ้อม ซ้อมไว้ก่อน
เขียนมา5 ใบครับ
เอานี่เราจริงแหละ
วัดก่อนวัดก่อนวัด
เนี่ยครับ
6 4 6 4 6 4 6 4
4 6 4 6 4
6 4
โอ้ยท่าถนัดเลยอันนี้เท่าเทียมแล้วเท่าเทียมแล้วแน่นอนนะ
6 4ครับ
โอเค
ไฮโล
ฮัลโหล
อร่อยอร่อยหนึ่งแล้ว สอง สาม
สี่
สี่
ห้าโอเค5 รางวัลครับเป็นเทียมของน้องก่อนครับ
ต้องอ่านคำอวยพรด้วยเพราะว่าเราให้การด้วยค่ะ สำหรับ
เป็นเพลง
ให้หนูร้องเป็นเพลงเหรอ เดี๋ยวเขาจะกลับกันหมดนะ อ่ะสำหรับเจ้าของคำอวยพรนะคะ ที่เขียนว่าขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ พนักงาน นะ
ไม่พี่แค่คำอวยพรแกก็รู้เรื่องของใครแล้ว
มันทุกคนเขียนหมดเลย
อาจจะเขียนเหมือนกันหมดก็ได้ไง พนักงานทุกคนสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงครับ
ทำ
7071
7071ครับ เลขที่ออก
392
392
ลงยุดลงยุด
392จากมาจากกลุ่มปาเจโร่ใช่ไหมครับพี่บอลนี่ได้หมวกไปหนึ่งใบนะครับ
ก็จะไม่ได้หมดเลย
สุดยอดนะคะ นี่มากับดวงด้วยนะ
บอล
ไม่เป็นชื่อเป็นพยัญชนะในชื่อไหม
ไม่เป็นไรครับมีเบอร์โทรอยู่
ใช่ ขึ้นต้นด้วยจอจานเนาะ
จตุรงค์มกจก
รู้ได้ไง
ถูกต้องไหมถูกต้องไหม
ไม่มีสอสาราอยู่ในชื่อด้วย
ครับผม
เขาเป็นคนมีศักดิ์ค่ะ เพราะว่าพี่เขาชื่อพี่ บอกเบอร์โทรไหมพี่
เลขที่ออก
08กับ91
08
08อะคือตัวหน้า แล้ว91ก็คือตัวหลังสองตัวหลังสองตัวหน้าแล้วสอง
มือถือลอง
บอกชื่อ
ผ่านครับผ่านผ่านไม่อยู่ครับผ่าน
ผ่านนะครับ
นับ1 ถึง 3เนาะผ่านไหมพี่จรูนศักดิ์นะคะอยู่ไหม
พี่จรูนศักดิ์ครับ
นับหนึ่ง
อะไรครับอ๋อให้ผมรับแทนเหรอ
เมื่อกี้ตอนที่ฉีดไปอ่ะเขาเล็งมาที่หนูเต็มๆเลย
ไม่พี่คนนี้ทิ้งแล้ว
จริงเหรอ
ทิ้งไหนทิ้งไหนก็
ที่ติดนิ้วมาเมื่อกี้ไม่ต้องให้เขาแล้วแหละ
ก็ได้ไม่เป็นไรถ้าไม่อยากให้ค่อยอ่านเก็บไว้ก่อนไว้หลังเพื่อนไว้หลังเพื่อน
พี่คนเนี้ยเขา
เดี๋ยวของพี่จรูนน่ะเป็นลูกค้า
ลูกค้าครับลูกค้า
เขารอรับรถอยู่ที่เวิร์กช็อปเพราะฉะนั้นต้องให้
วิ่ง8นะคะวิ่ง8นะคะงวดนี้
287ครับ
ดักล่างดักบนเลยนะคะ
287มีไหมมีไหม
287นะ
หนึ่ง
ใครเอา8287
บอกชื่อไหมชื่อคือคุณสิค่ะ
คุณสิครับ
คุณสี่8281นะสอง
สาวสวย
ยังทำเองไม่ได้แล้วครับตอนนี้ แต่คนเรียกชื่อนี้ลุกขึ้นเลยว่าของฉันเองนี่
เป็นสาวสวยของเรานี่
อ๋อนี่ครับ
สาวสวยได้รับรางวัลอ่ะเอาของผู้ชายคืนให้หมดเลยให้ผู้หญิงดีกว่า
พี่เบิ้ล
เอาไม่ได้
ดูพี่เม่นด้วยดูพี่เม่นด้วย นี่
ทำไมต้องเรียกหาผมอ่ะ
อ้าวของเรามันต้องชัดเจนแบบนี้
ครับก็เขาก็ ขอแสดงความยินดีเหมือนกันนะครับที่ทาง TJM SV Autotire ครบรอบ 2 ปี แล้วก็พูดถึงว่าก็เราเป็นครอบครัวเดียวกันเป็น partnership นะครับก็คือเป็นไม่ใช่ แค่ ซื้อขายกันเป็น dealer ธรรมดาเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
ไก่ย่างถูกเผาไหม
พร้อม
นะ
มาด้วยเราดีกว่ามา
แก่
30แต่ยาก